Dari
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาซีเตาะ มะ รหัสนักศึกษา หนึ่งสามหกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หก ค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการพับผ้านะคะ การการพับผ้าให้เป็นรูปดอกกุหลาบค่ะ ในชื่อวิจัยก็คือการพัฒนาทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ โดยการใช้กิจกรรมการพับผ้าค่ะ เราจะใช้ผ้าขนหนูนะคะ ผ้าเช็ดเช็ดหน้าค่ะ ผืนเล็กนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อ่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะพับครึ่งนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม
Tiga belas.
เราจะพับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ตั้ง อ่าเราพับ แล้วก็พอเราพับเสร็จแล้วเราก็มาม้วนค่ะ ม้วนนะคะ ม้วนจากข้างล่างไปข้างบนนะคะ แล้วก็เราจะให้เหลือตรงนี้นะคะ เหลือตรงนี้ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะ ตั้ง แล้วก็มาพับ พับจากตรงนี้นะคะ พับต่อ เราจะม้วนต่อนะคะ อ่า เราจะม้วนต่อ ข้ามเลยค่ะ ม้วน เราม้วนให้เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะรูปทรงให้เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น อ่า ตรงนี้นะคะ มันเหลือเราก็เก็บ เก็บ เก็บส่วนที่มันเหลือนะคะ เก็บตรงข้างๆนะคะ เก็บให้เรียบร้อย พอเราเก็บมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ เราก็เอาตรงนี้นะคะ ข้างบน เปิดกลีบมันให้สวยงามค่ะ เปิดกลีบนะคะ กลีบ
Ah, sik je.
วันนี้เราใช้
Dia goreng.
ผ้า ที่มันมีหัวจุกตรงนี้นะคะ
Berapa? Dia
มันก็เลยเป็นแบบนี้
Tak boleh.
อ่า เสร็จแล้วดอกกุหลาบของเรา อ่า อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ดอกกุหลาบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ อ่า รูปดอกกุหลาบของเรานะคะ กิจกรรมนี้นะคะจะฝึกทักษะในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ แล้วก็ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ มีความสุขที่ที่ได้ทำกิจกรรมนี้ค่ะ